ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะอยู่กับช่อง Orangegaming กันอีกเช่นเคยทุกคน วันนี้เรามาเอาชีวิตรอดใน Deltora Village นั่นเองนะทุกคนอู้หรือว่าเล่นกับคนดังนั่นเองนะทุกคนเออ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าสภาของเรานะทุกคนไม่ใช่ มันเป็นพิพิธภัณฑ์ ซึ่งถามว่าวันนี้จะมาทำอะไรนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำเป็น trident นะทุกคนที่มันปักอยู่บน หินนะทุกคนเออเราจะทำกัน เพราะว่าเราชอบมันนะทุกคน ซึ่งบอกเลยว่าเราเตรียมหินมาแล้วนะคะ เพราะว่าจริงๆอ่ะผมอัดไปแล้วนะทุกคนแต่ว่าลืมกดอัดนะครับทุกคนเออเนี่ยทำไปแล้วไงแล้วก็ลืมกดอัดก็เลย แบบต่อแต่ว่าดีนะทุกคนที่แบบยังไงอะทำไปตอนที่แบบเฉพาะขุดหินอะเออก็ยัง ดีนะทุกคนเออ แล้วก็ตอนเผาคอร์สด้วยนะทุกคนก็ถือว่า ดี ดี ดีมากอันนี้ไม่เกี่ยว ส่วนเดี๋ยวผมจะเอาของที่มันไม่ได้จำเป็นสำหรับซีสำหรับการทำวันนี้ทุกคน เดี๋ยวจะเก็บไว้ใน Ender Chest แล้วกันนะผมอาจจะไม่ได้จำเป็นแล้วนั้นแล้วมั้ง เอ่อนี่ไง smooth quartz ของเรานะครับ อ่าต้องการ smooth quartz เพิ่มอีกอันหนึ่งโอเค หลังจากนั้นเราก็จะไปนะครับสังเกตว่าเลเวลผมเยอะมากนอกจาก อีนี่เผาควอตเราไปเยอะมากเลยนะทุกคนเราก็จะ ไปทำกันเลยทุกคนเออจะสังเกตทุกคนว่าทำไมมันไม่มีไฟสักแอะเลยเพราะเพราะว่าผมซ่อนไฟมาแล้วเนี่ย นี่ผมซ่อนไฟไว้ตรงนี้เนี่ยอาจจะแหลกๆนิดนึงนะทุกคนเดี๋ยวผมปิดพัดลมแป๊บ เพราะว่าถ้ามันเป็นพัดลมอะผม ไม่ค่อยแบบยังไงถ้ามันเป็นพัดลมอะผมจะเล่นลำบากเออนั่นแหละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปทำกันนะทุกคนซึ่งตอนแรกเนี่ยผมอัดไปแล้วไงแต่ว่ามันแบบโครงร่างมันใหญ่เกินนะทุกคนอีกอย่างเนี่ยลืมอัดด้วยไง ก็คือลืมอัดนั่นแหละแต่ว่าทำไปแล้วนะทุกคนแต่ว่าตอนนั้นยังดีนะเป็นช่วงโครงร่างเฉยๆนะทุกคนเราก็เลย มาทำใหม่ได้นะทุกคนก็เลยลดโครงร่างอันเก่าออกนะครับแล้วก็ มาทำโครงร่างใหม่นะครับนั่นนี่ก็ แล้วเราก็จะไปกันเลยนะทุกคนนะผมทิ้งไว้แล้ว เราจะทำ trident แถวๆนี้นะทุกคนเพราะว่าเราต้องการกลางทะเลนั่นเองเออ ซึ่งเราเนี่ยต้องการกลางทะเลนะทุกคนทะเลตรงไหนดี ตรงนี้แหละแถวนี้แหละ ตรงนี้แม่ทุกคนเดี๋ยวผมขอว่าไปตรงที่เราต้องการก่อนนะ อาจจะไม่ใหญ่มากทุกคนเพราะว่าถ้าใหญ่เกินไปเนี่ยมันก็จะ ไม่ดีทุกคนเพราะว่ามันจะทำให้เราสร้างยากเนาะ อืมขอดูก่อนมันห่างจากฝั่งพอยัง ไกลกันนิดสักนิดดีกว่า อ่าประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะ เอาหินเนี่ยมาวางเลยตรงนี้จะเป็นจุดศูนย์กลางของเรานะทุกคน โอเคเดี๋ยวไม่รู้ว่ามันจะ นั่นเลย ปอง อึบอึบอึบโอเค หลังจากนั้นเราก็ขึ้นไปเรื่อยๆเลยทุกคน นี่ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลยทุกคน ปองโอเคประมาณนี้ แล้วก็จะได้เดี๋ยวเราจะโครงร่างกันทุกคนอันนี้จะเป็นเสาแรกใช่ไหม จะเป็น ไม่แน่ใจนะว่ามันห่างกี่บล็อกนะทุกคนแต่น่า ห่างสองใช่ห่างสอง ตรงนี้ห่างสองนะทุกคนเอออันนี้หนึ่ง อันนี้สองสอง โอเคแล้วก็ อันนี้นะคะเป็นเสาสามนะทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะเปิดพัดลมแล้วก็ เปิดประตูให้แมวนิดนึงนะทุกคน เพราะว่ามันร้อนนะทุกคน เออ ไป โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เปิดประตูให้แมวแล้วก็เปิดพัดลมนะทุกคนเพราะว่ามันร้อนมากนะเออไปไทยก็ประมาณนั้นแหละแล้วก็เดี๋ยวจะนอนก่อนนะทุกคนไม่งั้น monster เกิดแถวนี้มันจะตายเอานะทุกคน นอน be too far away มัน far away ตรงไหนไม่ได้มันห่างไม่ถึงบล็อกเลยนะเนี่ย เนาะเออไม่ค่ะเพราะเราแปลกๆนิดนึงนะแต่ว่าอาจจะเป็น bug ที่เซิร์ฟหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเลยแล้วก็เราจะวาง ender chest ตรงนี้นึงนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อแบบมีของแล้วแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะ time lapse ในการชมกันเลยนะทุกคนว่ามันจะแบบยังไงอะแบบโครงร่างของเราจะประมาณไหนนะทุกคน ป้าย โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ทำในส่วนของตัวเกาะเสร็จแล้วทุกคนแต่ว่าด้านล่างนี่ยังไม่ได้ทำนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปทำตอนหลัง ไม่ใช่หลังใหม่เราจะทำนะทุกคนเพราะว่าเราคิดว่าเราทำเนี่ยมันจะนานเกินแล้วก็น่าจะลงคลิปกันไม่ทันนะทุกคนเราก็เลย เอ้ยไม่ได้ดิเดี๋ยวเราจะลงเดี๋ยวเราทำคลิปกันไม่ทันทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเซิร์ฟจะปิดเอาทุกคนเราก็เลยต้อง รีบทำนิดนึงนะทุกคนซึ่งตัวเกาะของเราก็เสร็จแล้วนะคนตอนนี้เดี๋ยวเราจะ ทำในส่วนของการตกแต่งนะทุกคนเพราะว่าในส่วนของตัว อา ในส่วนของอะไรวะการตกแต่งเราต้องใช้ในส่วนของไอ้นี่นะครับ แล้วก็บล็อกควอตนะครับเอ้ยไม่ใช่แล้วก็บล็อกมอสทุกคนเพราะว่ามันต้องใช้เยอะนิดนึงเนาะในการตกแต่งให้ตัวเกาะมันดูดีมันดูมีระดับอะไรแบบนี้เนาะซึ่งเราจะใช้บล็อกควอตไปก่อนทุกคน ซึ่งเราจะทำประมาณตรงนี้แล้วกันหนึ่ง สองสามสี่อย่างนี้เนาะ ตรงนี้ หนึ่งสองสองสามสี่ ส่วนนี้ก็หนึ่งสอง ป๊อปป๊อป นี่มันจะเป็นประมาณนี้ทุกคน ซึ่งเราเนี่ยจะสูงประมาณ อีกห้าบล็อกทุกคนหนึ่งสอง ปึ้ง ส่วนตรงนี้จะสูงแค่ สี่บล็อกอ่าเห็นไหมหนึ่งสองสามสี่ ห้าอ่านี่ตรงนี้จะสูงห้าบล็อกนะแต่ว่าที่อื่นเนี่ยจะสูง ห้าบล็อกเหมือนกันแต่ว่าจะขึ้นมาอีกหนึ่งบล็อกแล้วทุกคน โอเคประมาณนี้ใช่ไหม ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคซึ่งมันจะมีตรงนี้อีกหนึ่งอัน อ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ประมาณนี้ ประมาณนี้ทุกคนมันก็จะเป็นในส่วนของแท่งของ Trident นะทุกคนส่วนต่อไปทุกคนเราก็ต้องใช้ Dark Prismarine เป็นจำนวนมากคุณประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกบล็อกก็คือสูงมาก ซึ่งเนี่ยเราจะต้องใช้ อ่า ink sac หรือว่าสีดำเนี่ยประมาณสาม stack นะทุกคนซึ่งเราก็ เตรียมมาแล้วนะทุกคนเพราะว่าเราเนี่ยระหว่างทำสะพานเนี่ยเราก็เลยไปตกหมึกเล่นแถวนั้นทุกคนแล้วก็ ต้องใช้ prismarine shard อีกประมาณ ยี่สิบสอง stack นะทุกคนคือเยอะมาก ซึ่ง prismarine shard เนี่ยเราต้องหาจาก guardian นะทุกคนซึ่งซึ่งเราต้องไปฟาร์มกันนะทุกคนแต่ว่าก่อนไปฟาร์มกันเนี่ยเราต้องมาทำในส่วนของตัวเกาะเอ้ย ด้านในมันกวงไม่ต้องหรอกซึ่งทำให้มันดูดีขึ้นทุกคนในการเติมบล็อกมอสเข้าไปทุกคนเดี๋ยวเราจะ เร่งความเร็วนะครับป้าย โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ตกแต่งเกาะเสร็จแล้วทุกคนมันก็จะมีมอสขึ้นประมาณนี้มันก็จะดูรกๆนิดนึงนะแต่ว่า มันน่าจะสวยอยู่มั้งผมว่านะแต่ว่าออกไปดูไกลๆแป๊บนึง ผมว่าน่าจะสวยอยู่นะนี่ อ่าสวยอยู่แหละมั้งผมว่า น่าจะได้ทุกคนเดี๋ยวเอาเป็นว่าเราเราจะขึ้นไปกันเลยทุกคนซึ่งมันคือคือขึ้นยากนิดนึงนะ เออนี่เราจะขึ้นมาทำไมวะมันต้องใช้อันนี้วะเออว่ะโอเค โอเคทุกคนเดี๋ยวต่อไปเราต้องไปฟาร์ม guardian ทุกคนเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปที่ฟาร์ม guardian นะครับป้าย โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงฟาร์ม guardian แหลกๆนิดนึงเพราะว่าเป็นการเปิด chunk ใหม่ทุกคนก็ โอ้นี่ไงฟาร์ม guardian แล้วด้านบนนั่นคืออะไรอ่ะ อ่าอาจจะเป็นอะไรไม่รู้ช่างมันทุกคน เราว่าตรงนี้มันจะเป็นฟาร์ม guardian ทุกคนมัน แล้วคือมันมันมันลงแล้วมันขึ้นอ๋อมันมี อ๋อมันมีทางตรงนี้ ซึ่งวิธีการใช้งานแล้วเราต้องเปิดกันตรง อู้ เลเวลอย่างเยอะ เราต้องเปิดตรงนี้เหรอ อ๋อใช่ด้วย โอเคทุกคนเราก็ต้องไปดูกันก่อนนะว่ามันมีหรือเปล่าถ้ามันมีเราก็ได้ไม่ต้องมาหาไง แล้วก็ไม่ต้องแบบมานั่งรอไงเราต้องการยี่สิบสอง stack คือเยอะมาก ตัวผมว่าเราน่าจะ craft ตรงนี้นะเพราะว่ามันง่ายดีทุกคน คือน้อยมาก คือน้อยมาก เดี๋ยวจะ craft ตรงนี้กันเลยก็ได้ทุกคนเพราะว่ามันง่ายดีทุกคนตอนนี้เราก็ มีมาห้า stack นะทุกคนห้า stack ละห้า stack ละ เดี๋ยวแปลว่าเราผมวาง Ender Chest วางไว้ตรงนี้ก่อนละกัน เปิดแล้วก็เอาไอ้พวกหินนี้เก็บเนาะเพราะว่ามัน เยอะเหลือเกินนะครับเดี๋ยว เพราะว่าไอ้พวกนี้มันเยอะเหลือเกินนะครับก็จะเอา หินเก็บนะ เพราะว่ามันเยอะมากเลยนะครับ เยอะเกิน โอเค แล้วก็อีกเม็ดหนึ่งของตรงนี้ส่วนอันนี้นี่ก็ สับกันนะครับ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวจะเอาอันนี้ออกมานะ เพราะว่าเราต้องใช้เนาะ ซึ่งเคลียร์ทางสำหรับยี่สิบสอง stack ก่อนนะ มันจะพอไหมเนี่ย เอาว่าตอนนี้มันมีห้า stack แล้วทุกคนแล้วก็ ต้องการเพิ่มอีกอู้อันนี้เป็น prismarine ตัวนี้เป็นปลาคอสแน่เลยว่าละ ส่วน prismarine shard นี่คือ โซน้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะ AFK ทุกคน เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปตอนเสร็จแล้วครับบาย โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้ prismarine shard มาเป็นจำนวนมากทุกคนก็คือ ยี่สิบสอง stack นั่นเองคนต่อไปเราก็จะไป craft กันเลยทุกคน เออ ง่ายๆเลยนะ ไป craft เป็นพริสเอเป็น dark prismarine นี่ครับครับเลยทุกคน ฟึบคือมันต้องใช้เยอะมากทุกคนเพราะว่าหนึ่งคือแบบ prismarine หนึ่งแปดอันอะได้ dark prismarine หนึ่งอันเว้ย แล้วก็ต้องใช้ในส่วนของ ink sac อีกแต่ ink sac มันหนึ่งต่อหนึ่งเลยไง มันก็เลยง่ายนะทุกคน นั่นแหละ ผมก็จะได้ประมาณนี้เลย ประมาณนี้ครับทุกคน ประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมขอนับดูก่อนนะว่ามันตรงไหมนะ อืม น่าจะตรงแหละมั้งไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวผมขอลองก่อนนะหกสิบสี่บวกร้อยยี่สิบแปดร้อยยี่สิบแปดบวก ร้อยยี่สิบแปดบวกสี่สิบก็กลายเป็น หกสิบอ๋อแป๊บนึงนะ สาม stack อ่ะ เอาว่าเดี๋ยวผมเก็บไว้ตรงนี้อยู่อะแต่เยอะเลย กล่องนี้เปล่า ไม่ใช่กล่องนี้ กล่องล่าง ใช่กล่องนี้ทุกคนผมเก็บไว้อีกนิดนึงเดี๋ยวเอามา craft ให้หมดเลยแล้วกันนะทุกคน ส่วนด้านบนเราก็ช่างมัน มาเลย ฟุสโอเคทุกคนก็ หมดแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูก่อนว่า ผลประกอบการของเราเป็นยังไงทุกคน อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ดูเห็นมีน้อยมากเลยก็ เดี๋ยวเราจะ ไปกันที่ เดี๋ยวจะไปกันที่ อ่า trident ของเราต่อนะครับไปโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ไปเอา dark prismarine มาเสร็จแล้วก็คือกลับมาจากฟาร์ม guardian นะคนมันก็จะ ประมาณนี้นะคนอย่างแรกนะคนเราก็ต้องมา ออกแบบตัววูเกือบร่วงออกแบบตัวบริเวณในส่วนของฐานมันก่อนนะคน ซึ่งมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคน อย่างแรกครับผมขึ้นสองแบบนี้เนาะ นี่จะเป็นแบบนี้นะทุกคน ขึ้นสองแบบนี้ใช่ไหม จากนั้นก็มาตรงนี้ นี่ มันจะมีตรงนี้หนึ่งอันแบบนี้ แบบนี้นะทุกคน มีแบบนี้ ป้องป้อง อันนี้ผมออกแบบมาแล้วมันอาจจะดูสวยงามนิดนึงนะทุกคนเพราะว่า เราก็ออกแบบมาแล้วนะครับ หรือหรือว่ามันเป็นตรงนี้วะ หรือว่ามันเป็นตรงนี้ โอเคทุกคนมันอาจจะผิดพลาดนิดนึงนะทุกคนอาจจะมีการผิด พลาดนิดหน่อยนะครับ ก็ ไม่เคก็ได้นะทุกคน แล้วก็แก้ไขใหม่ได้อยู่ดีนะ อืมปัง ปองวิ มันลงไปหนึ่งเมตรอะไม่เป็นไรหรอกมั้ง โอเคทุกคนหลังจากนั้นใช่ไหมแล้วก็จะขึ้นมาหนึ่งระดับแบบนี้ทุกคน แบบนี้เลย อืมแล้วก็วางบริเวณตรงนี้ทุกคน อึบอึบ อึบ อึบ ดูจากรูปที่ผมวาดมาเนี่ยมันก็จะ สวยนิดนึงนะเออ ชมตัวเองก็ได้ไปทุกคน อ่ามันจะเป็นประมาณนี้ อ๋อแล้วตรงนี้ก็เดี๋ยวขอลงไปนิดนึงนะทุกคนเดี๋ยว เราจะใช้บล็อกมอสต่อกันมาทุกคน ทำให้มันสวยๆไปหนึ่ง เนี่ยทุกคนมันจะเป็นแบบนี้นี่ ตรงนี้ไม่มี เออ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเดี๋ยวผมเอา บล็อกมอสก่อนแล้วนะครับทุกคน เพราะว่าเวลาต่อขึ้นไปจะได้ต่อง่ายๆนะทุกคน นี่เลย แล้วก็จะเป็นตรงนี้ปองปอง ปองปอง เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งก่อนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนก็จะ ใช่เหรอวะ เดี๋ยวนะมันต้องมาด้านล่างหนึ่งเมตรเออแบบนี้ ด้านล่างหนึ่งเมตรแบบนี้ทุกคน แบบนี้เออ มันอาจจะผิดพลาดนิดนึงเดี๋ยวผมจะ ประมาณนี้ทุกคนไปหนึ่งขอขึ้นก่อน มันจะเป็นประมาณนี้ทุกคนหลังจากนั้นก็จะเอาบล็อกนี้ออกเอาใช้ fortune ดีกว่าเพราะว่า fortune มันซ่อมง่ายกว่ามันไม่ได้ซ่อมง่ายมัน มันใช้น้อยอะทุกคนแล้วมันก็จะใช้ขุดแร่ซึ่ง แร่มันก็ได้เลเวลไงก็ต้องใช้อันนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเอาออกไปเลยทุกคนนี่ อ่า แบบนี้ ส่วนด้านนี้เราก็จะ ขึ้นมาหนึ่งกระเป๋านะทุกคนแบบนี้เลย โอ้ยนี่มันไม่ใช่นี่ไม่เกี่ยวมันต้องวางทุกคน ก็จะทำตามก็ได้หรือว่าจะคิดเองก็ได้นะทุกคน มันก็จะได้เป็นฐานประมาณเดี๋ยวผมลงไปดูมั้ง อ่าเอาบอกมอดนี้ลงละ มันจะได้ฐานเป็นประมาณนี้ทุกคนก็จะสวยงามนะทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นไปทำให้มันสูงสักสี่สิบบล็อก จะบ้าตายนะทุกคน ก็คือสูงสี่สิบบล็อกอะคือสูงมากจริงๆสูงมาก อันนี้บล็อกแรกใช่ไหมคนแล้วก็ต่อไปเรื่อยๆนะครับหนึ่งสองสาม โอเคไปเรื่อยๆทุกคนเดี๋ยวเราจะ ตัดภาพไปเดี๋ยวจะเร่งความเร็วนะทุกคนไป โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ทำเสร็จแล้วทุกคนทุกคนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่า ทำไมเราต้องทำเป็นในส่วนของอันนี้นะทุกคนเพราะว่ามันกัน monster เกิดด้านบนนะเพราะเราไม่ได้ craft slab มาเดี๋ยวเราจะ กระโดดลงไปเลยเราคิดว่าน่าจะไม่ตายหรอกเพราะว่า เรามี Feather Falling ปักโอเค ไม่ตายจริงๆรอดนะทุกคน เดี๋ยวงานต่อไปนะเราจะมาเก็บกันนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวในบริเวณตรงที่มันเป็น torch เนี้ยมันจะไม่สวยเราจะใช้ในส่วนของ glowstone นั่นเอง เลย ฟริงโอเคทุกคนมันก็จะสวยงามตอนนี้แต่อาจจะไม่ได้เหมือนแบบขนาดนั้นทุกคนเพราะว่าถ้าเป็นแบบเนี่ยจริงๆมันจะไม่มีนะทุกคนแต่ว่าถ้าไม่มี monster ก็เกิดไงเออ หรือใครจะใช้เป็น slab ก็ได้นะทุกคนก็อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะ อันนั้นก็จะได้เหมือนกันนะทุกคนก็จะกัน monster เกิดเหมือนกันนะก็แนะนำนะ นี่ทุกคนหลังหลังจากนี้มันก็จะแบบสวยงามอารามจามจ้ามแบบนี้เลยนะทุกคนเอออาจจะมีคำชมหลายแบบนะครับเป็นสำหรับผมก็จะมีลูลามาเฮา อ่าแบบอารามจามจ้ามอะไรแบบนี้ใช่ไหมหรือว่าจะเป็นแหลมเลือดประเสริฐสีมันดีสงแสนมันดีเด้งดึงมาดึงดึงดอดนะทุกคนเออเป็นคำจากพี่แท็กนะทุกคน ก็นั่นแหละก็ไม่รู้ว่าพี่แท็กไปพูดได้ยังไง แล้วผมก็ แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าผมพูดไปได้ยังไงนะเออ ก็ยังงงกับตัวเองอยู่ว่าทำไมพูดคำว่าแหลมเลือดประเสริฐสีมาดีส่งแสงมาดีเด้งดึงมาดึงดึงดอดได้นะทุกคนเออ แล้วจะพูดหลายรอบทำไม ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะทุกคนเพราะว่ามีคนเพียงแค่ หนึ่งแบบไม่ถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะเออไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำอ่ะกดติดตามนะคะทุกคนคือน้อยเวอร์เลยนะทุกคนก็คือแบบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่กดติดตามกันเลยนะทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะทุกคนจะได้ไม่กลายเป็นคนส่วนมากนะทุกคนเพราะว่าคนส่วนมากนี่เป็นคนส่วนมากที่แบบไม่ดีนะทุกคนก็ก็อาจจะดีนะทุกคนแต่ว่า ก็ต้องกดติดตามช่องเราใกล้ๆ ถ้าเกิดว่าไม่อยากเป็นคนที่แบบยังไงอ่ะคนแบบไม่ดีอะไรแบบนี้ก็กดติดตามซะด้วยก็ดีนะทุกคนก็ดีเออเหตุผลอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนก็ เอาก็ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพราะว่ามีคนกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่ไม่ได้กดติดตามเลยสักกะอย่างเดียวเลยนะทุกคน ซึ่งสำหรับคนแก่หรือว่าคนที่อาจจะไม่รู้เรื่องนะทุกคนหรืออาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่รู้นะครับว่ากดติดตามยังไงก็จะมีปุ่มสีแดงๆข้างล่างนะครับที่เขียนว่าติดตามนะครับแต่หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเขียนว่า subscribe นะครับ ตัว S U B เป็นตัวอักษรย่อทุกคนก็กดเข้าไปทุกคนใครกดแล้วพอหยุดพอแล้วแล้วก็กดทุกปุ่มที่มีทุกคนยกเว้นปุ่ม dislike ทุกคนแค่นั้นแหละแล้วก็ปุ่ม report ด้วยไม่ต้องกดนะทุกคนกดพวกนั้นมันไม่ดีนะทุกคนก็กดเฉพาะ like subscribe like share เอ้ยก็จะมี comment subscribe like share นะคะทุกคนก็กดสี่ปุ่มนี้ทุกคนเออส่วนใครไม่อยากแชร์ก็ ก็ไม่กดก็ได้นะทุกคนแต่ว่ากดด้วยก็ดีนะทุกคนเออก็สำหรับคลิปนี้ก็บายครับผม